สวัสดีครับผม นี่เหล็กงัดยางงานจีนครับ สั่งมาจากจีนหลายวันกว่าจะมาถึง งัดดีครับ งัดยางเรเดียนดีมากเลยตัวนี้ เพราะปากมันเบนแล้วมันแข็งแรงด้วยครับ ยางเรเดียนยางมียางในก็สบายเลยครับ นี่ครับ งัดดี ส่วนตัวนี้ตัวละประมาณ 60-70 บาทครับ ซื้ออยู่ฮาร์ดแวร์ครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ ปากเดิมๆก็จะมาประมาณนี้ครับ ปากเดิมๆจะมาประมาณนี้ครับ อันนี้ตัวที่แต่งแล้วครับ ก็ลอง แต่งกันดูนะครับ เผื่อตัวไหนงัดยางได้ไวแล้วก็ไม่เกาะยางในมาด้วยนะครับ นี่ครับ ไม่ค่อยโฟกัสเลย นี่นะครับ ช่วงปลายผมก็ ตัวนี้ช่วงปลายนะครับ ก็จะดัดงอนิดนึง แล้วแต่เราสะดวกครับ ลอง ผิดลองถูกครับ ตัวนี้อีกยี่ห้อหนึ่งแต่เบี้ยวแล้วครับ เจอขอบ 12 ครับ เอ้ยขอบ 14 ครับ ของสกูปปี้ของฟีโน่ครับ เชื่อมติดไว้ ตัวนี้น่าจะคู่ละ100ครับ ก็จะดัดประมาณนี้ครับ ตัดแต่งเผา ชุบ ตัวนี้ตัวเดิมครับ ตัวเดิมคอมันยาวหน่อยครับ คอมันจะยาวๆแล้วมันจะหนาครับ หนาแล้วเจอยางที่ว่า ยางเล็กขอบใหญ่ขอบล้อใหญ่มันก็เข้ายากครับ แต่ตัวนี้ตัวที่แต่งครับ นี่ครับตัวที่แต่ง ก็ลองดูครับ ปรับเปลี่ยนกันดูครับ ลองปรับแต่งดูอันไหนสะดวกครับ นี่ครับ ผมว่าตัวนี้ก็ใช้ดีครับ นี่งัดยางเรเดียนงานยางยางมียางในก็ได้ครับ แข็งแรงครับ เห็นอย่างนี้บางๆอย่างนี้แข็งแรงนะครับ ไม่มีงอครับ นี่ครับ ข้างใน นี่ ขอบคุณครับที่รับชม